ด้วย
คราวนี้คุณไปเลือกหนึ่งใบครับ
กอไก่ค่ะ
กอไก่
เลือกใบนะ
ว้า
ที่ไหนให้ไม่ใช่ค่ะที่เหลือไม่ถูกไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคแล้วก็
ใช่ค่ะพี่
ไม่ใช่ไหนใครกอไก่ยกมือให้ดูหน่อยจำชื่อตัวเองไม่ได้อีกแล้วค่ะพี่
เซ็นชื่อที่หน้าไพ่ผมนะครับ
ต้องออกเป็นลายมือ
เป็นฝั่งนี้เนาะ
ใช่ครับ
เขียน
และ
นุ่น
นามสกุลลงท้ายด้วยกรัน
ใส่ของสองคนได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับ
ไหนไหน
ได้ ลูกสาวยกมือนะคะแม่
เขียนไปเลยนุ่นฟันเหยิน
ขอแสดงความยินดีค่ะกับคุณกนกพรวงศ์จิตยานนท์คุณหนึ่งค่ะ
โอเค
ได้ไปเลย gift voucher 3,000 บาท
คราวนี้ ใส่ไพ่เข้ามาในกองครับ
ชมเอ่ยชมงามอลาม
ใส่ไว้ในกองครับ
ยัดเข้ามาเลยครับตรงไหนก็ได้
แท้และเป็นเพลงต้อนรับนะคะเป็นเพลงแสดงความยินดี
โอเค คุณไปแบมือหน่อย
ได้เจอครั้งหนึ่ง
เอามือข้างหนึ่งประกบปิดไว้ครับ
อันนี้ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วน่า
ปิด
พี่
จะดีใจ
แน่นๆนะครับโอเค
กับกำลังดีใจสุดๆและถ่าย
แล้ว
เดี๋ยวผมจะสุ่มไพ่มาหนึ่งใบ
1 2 3
เหมือนเดิมเท่ากับศูนย์นะคะ
ก็บิวเราได้เท่านี้จริงๆ
ขอปรบมือแสดงความอิจฉาหน่อยแล้ว
และถัดไปค่ะ
และ
เป็นไม่ได้ไหมครับจะเป็นใบของคุณไป
4,500 บาท
จะเป็นท่านไหน
ไม่ยากมากครับ
ปัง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 
มาแล้วมือไม้สั่นเลยนะคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ
อยากเล่า
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะทำให้ทั้งสำรับเนี่ยหายไป
อ๋อตื่นเต้นสิโอ้ย
เหลือใบแค่ของคุณไปใบเดียว
ตื่นเต้นค่ะ
ครับ
โอเคนะครับ
เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายคะพี่ออม
ยากจังเลยน่าจะเป็น อ๋อน่าจะเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง และ
ก่อนขึ้นเลย
ขึ้นต้นด้วย
ดูโอ้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ตกใจเลยนะคะ
มือออกครับ
ขึ้นต้นด้วย
พี่เกมตอนนี้ยืนแสดงความรอแสดงความยินดีแล้วนะคะสำหรับผู้โชคดี
แล้วยังไงต่อครับ
พี่หนูบอกผู้หญิงไม่ใช่พี่นะคะ
กับผู้ที่เก็บ
ไปหมดเนี่ย
ไม่ใช่เขาจะพอขึ้นมา
คลี่ไพ่ดู
พี่ไพ่ดู
นี่มาเลยพี่มาเลย
และผู้โชคดีขึ้นต้นด้วย
ด้วย
เฮ้ยหายไปแล้ว
ขอ
เฮ้ย
ฐานค่ะ
เหลืออยู่อันเดียว
ถอฐาน
เอาออกเอาดึงออกเลยครับ
คุณฐานทวีเกียรติศรีชัยก็มานะวันนี้
ใช่ไหมใช่ไหม พี่มาดู
อ๋อไม่มี
อะไร
เฮ้ย
ผู้โชคดีคือคุณ
อีเค โอ้สุดยอดมากพี่
ฐายิกากงไกรลาศเสียง
แม่สาวเปียน้อยของเรานะคะ